สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนทำเห็ดฟางนะคะ ที่ทำก็คือเอาแป้งนะคะสีขาว ผสมกับสีขาวนะคะ ดึงออกมาเล็กน้อย เราปั้นก้อนกลมๆได้เลยนะคะ เห็ดจะมีลักษณะตูมแบบนี้นะคะ แล้วข้างล่างเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะนูนนะคะข้างล่างจะถูกตัด มันก็จะข้างล่างจะแหลมนะคะ อันนี้คือเห็ดตูมนะ เราก็จะมีเห็ดที่ออกเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ปั้นเห็ดที่ออกเป็นสามเหลี่ยม เห็ดมีหลายไซส์นะคะปั้นไปเลย ปั้นกลมๆนี่ง่ายมาก ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเราก็แค่กดลงไป หลังจากนั้นเราจะมาลงสีตรงหัวเห็ดนิดนึงนะคะ สีที่เราใช้นะคะก็จะเป็นสีเบอร์นี้นะคะสิบเจ็ด แล้วก็ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้แค่ ปลายมันนะคะ เราก็ป้ายไปตรงหัวเห็ด มองเห็นไหมเอ่ย เล็กน้อยนิดเดียวนะคะ ใช้มือช่วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เห็ดก็จะมีลักษณะ มีสี ตรงนี้ เราก็จะเอาใส่ไว้นะ กล่องหนึ่งนะคะถุงอันนี้ก็คือพักไว้ไม่ให้มัน ให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยเอาไปรวม ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำเห็ดบานนะคะเห็ดบานค่ะ วิธีการทำเกาะ เราจะทำก้านมันก่อนนะ ก้านทำเส้นตรงนะ อันนี้ดอกใหญ่ไปนะเดี๋ยวแบ่งครึ่ง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำกลุ่มมันนะคะบีบแป้งมา นิดเดียว แล้วทีนี้เราก็จะ บีบ บีมันให้มันเป็นสองแฉก เห็นลักษณะไหมคะ ทีนี้เราก็จะหา ไม้ปลายแหลมๆ ไม้ปลายแหลมๆนะคะจิ้มลงไป แล้วเราก็จะใช้กาว เพื่อยึดระหว่าง ก้านเห็ดนะคะกับโคนเห็ด เยอะไปหน่อย ทีนี้เราก็จะบีบมันเข้าไปนะคะ ทิ้งไว้นะคะให้แห้ง ทำอีกอัน เราบีบสองข้างเลยนะ เราก็หาอะไรจิ้ม นะ แล้วก็ ติดกันด้วยกาวก่อน เสร็จแล้วเราจะทำ หมวกเห็ดนะคะ หมวกเห็ดแล้วก็ เราก็จะปั้นเป็นกลมๆก่อนนะคะ ให้แป้งมัน แล้วเราก็จะบีบตรงปลายๆมัน ทำให้เป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วเราจะหัน หันด้านนี้นะคะ อันนี้คือหมวกมันนะ เราหันคว่ำนะ เสร็จแล้วเรา หาอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องคัตเตอร์ก็ได้นะ แบ่ง ให้มันเป็นริ้วๆ หรือจะใช้ตามเราก็ได้นะ เป็นไม้บรรทัด ก็ได้แต่ไม้บรรทัดมันก็จะหนานะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ มันก็จะออกมาเป็นรอย ริ้วๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา กาวติดด้านบนนะ จิ้มลงไป แล้วก็พยายามทำให้มัน หุบๆ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นเห็ดฟางแบบบาน เดี๋ยวเราตกแต่งกันด้วยสีนะคะ ก็สีนี้นะ จิ้มน้ำค่ะ ที่จับเราก็จับตรงหมวกเห็ดนะคะ เนื่องจากว่ามันยังไม่แห้งมันก็เลยจะติดมือนะคะ ถ้าเราทำหลายๆอันแล้วเราก็ทำทิ้งไว้แล้วเราก็ลงสีทีเดียวมันจะไม่ติดมือนะ ค่ะก็รอแห้ง ก็จะไปทำอีกอันนึง ติดกาวด้านบนนะคะ เอาก้านมาติดตรงหมวกเห็ด แล้วนะคะ ลงสี ไปตรง ก้านเห็ดด้วยนะ นี่ได้แล้วนะคะแล้วก็รอเห็ดแห้งนะคะ รอกาวแห้งเราก็จะย้าย พักไว้นะคะ รอแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บใส่ กระปุก
เห็ดมีหลายขนาดนะคะ ตูมแย้ม แล้วก็เริ่มบานแล้วก็บานนะคะ ก็ ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ